งสองสาม
โอ้ สั่งมายากแท้นอสั่งมายากแท้นอสั่งมายากแท้นอเรียนครูนี่ละนอฝึกสอนนี่ละนอ ตัวอ้ายเป็นหนุ่มศึกษาพอได้ขึ้นปีห้าก็ต้องมาฝึกสอนตาตูบยังบ่ทันได้นอนขอระบายเป็นกลอนว่าฝึกสอนเป็นจังใด น้องคงเคยได้ยิน เรื่องการศึกษาไทยที่บอกว่าไม่ถึงไหนทำอะไรครูคะก็ระบบมันกำลังพัฒนาครูได้เพียงก้มหน้าและอดสอนต่อไปเป็นฮอดผู้นำการศึกษาแต่บ่เคยรู้ว่าสันเรียนเป็นจังใดคือยังบ่ออกกับประเมินเข้าไปผู้นำคนใหม่ให้ให้นักเรียนไปหาเล่น ฟังเสียงครูบ้างไหม ให้เว้าแน่ได้บ่เสียงไผนอสั่งมามังนอนก่อนเสียงนี้เป็นเสียงครูฝึกสอนที่อดหลับอดนอนจนฟ้าแจ้งจางปาง จางปางป่าแจงจางปางนอนกะสางบ่ได้นอนกะสางอายยังคอยนั่งเฝ้าเฮ็ดประเมินทั้งหลายนโยบายกะมิแต่เพื่อฝันการศึกษาไทยนั้นยามใดสิดีนอ
ปางแจงจังปาง กะสาง กะสาง
เห็นแล้วบ่ครับ แต่โอ้ยตาเดียววังลง ยาม